ค่ะ ต่อมาก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Stack และ S P ก็คือ Stack Pointer Stack เนี่ยมันจะอยู่ใน RAM ซึ่งมันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะใช้เก็บข้อมูลชั่วคราว Stack เนี่ยมันอยู่ใน RAM ใช่ไหมคะ ซึ่งมันเก็บแบบข้อมูลซ้อนๆกัน เก็บข้อมูลแบบทับซ้อนลงไปประมาณนี้ ก็คือมันจะเนี่ยค่ะ ข้อมูลที่เก็บก่อนมันก็จะดึงอันสุดท้าย เพราะว่ามันก็คือถ้าข้อมูลที่เก็บล่าสุดสมมุติเราเก็บไปสี่ข้อมูล ข้อมูลที่สี่เนี่ยจะถูกดึงออกก่อน คือข้อมูลที่หนึ่งที่เก็บก่อนเนี่ยจะถูกดึงอันสุดท้าย ก็คือมันจะมาใช้ไว้เวลาเก็บค่าชั่วคราว หรือค่า R พวกหรือว่าค่าที่ต้องการที่จะ return จากฟังก์ชันเนี่ยจะเก็บไว้ใน stack เก็บไว้ใน RAM เพราะมันจะ stack ต่อมา S P ก็คือ stack pointer stack pointer เนี่ยมันจะอยู่ใน C P U stack pointer ก็คือทำการ เก็บตำแหน่งค่า address ของค่าบนก็คือ stack pointer เนี่ยมันเก็บค่าบนแล้วมันก็จะเลือกใช้ค่าบนสุด มันจะทำงานควบคู่กันไปก็มือคือสมมุติถ้าเรา push เลือกใช้ push ใช่ไหมคะ push เนี่ยก็คือเก็บข้อมูลลง stack pointer ค่า stack pointer เนี่ยมันจะลดลง เพราะว่าคือการเก็บข้อมูลไป เพราะว่า stack มันจะเติบโตจากสูงไปต่ำ แต่ถ้าเราเลือกการดึงข้อมูลค่า stack pointer ก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้วัตถุประสงค์ของ stack อะไรพวกนี้ ก็คือเก็บค่าไว้ชั่วคราว ก็คือมันจะเก็บค่าแบบทับซ้อน ดังนั้นเราจะใช้อันนี้ก็เพราะว่าเราจะเก็บค่าชั่วคราว หรือว่าเก็บเพราะว่าค่านั้นมันต้องการ มันต้องทำมันต้องเอาไป return อีก หรือพวกเก็บค่าพารามิเตอร์ หรือว่าเก็บไว้สลับ context อะไรแบบนี้ ก็อันนี้ stack คือพื้นที่ที่มันอยู่ใน RAM ส่วน stack pointer เนี่ย มันจะชี้ไปยังตำแหน่งบนสุด Push pop อันนี้ อันนี้จะอธิบายคร่าวๆ ก็คือเก็บข้อมูล ไว้เก็บข้อมูลลง stack S P ก็จะลดลง ส่วนเนี้ยดึงข้อมูลจาก stack S P ก็คือ stack pointer จะเพิ่มขึ้น อันนี้ตัวอย่าง สมมุติเรามี stack pointer ศูนย์คูณศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถ้าเรามีคำสั่งอันนี้ C P U C P U ก็จะ S P stack pointer ก็จะมีค่าลดลง กลายเป็นศูนย์คูณศูนย์ศูนย์ F F แล้วมันก็จะเก็บค่านี้ไปใน register A ลงเป็นอันนี้ แต่ถ้ามีคำสั่ง pop stack มันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม stack pointer มันจะเพิ่มขึ้น มันก็จะกลับไปเป็นค่านี้ แล้วก็เอาไปเก็บอะไรแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ